เอาไปเลยนะ
เอาอะไรอีกล่ะ
เดี๋ยวทะลุ 1,600 แน่นอนใช่ไหม MDX
เฮ้ยเขาให้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
แล้วพี่ให้แบบไหนตัวเนี้ย
ก็มันเจอตอนนี้ก็ต้องให้ตอนนี้
โอ้ยเขาให้เด็กแนวให้มาแต่เช้า
ก่อนเราก็ซื้อมันตั้งแต่เช้าเหมือนกันแล้วเราจะให้ผ่านตรงไหนอะ
อ๋อเหรอก็แหมก็ออกรายการ
ถูกไหม
FM97 แล้วไง
ไม่เป็นไร
โอเคให้เท่าไหร่คะ
ผ่าน 18.5 ไป 20 ฮะ
20 MDX 20 บาทเลยนะพี่
เอา 20ผ่าน 18.5 เนี่ยตั้งไว้ก็ได้เดี๋ยวก็กินหมด
18.5 ไป20ถ้าไม่ไปล่ะถอยที่ไหร่
ไม่ผ่านก็ไม่ไปอ่ะแบงค์เทพเดี๋ยวเสียเวลา
เอาเชิญ
แบงค์เทพปิด224ก็ทำ new high นะฮะ
แบงค์เทพพิพลเอาต่อ
วันนี้ถ้าปิด224ก็จะเห็นแบงค์เทพทำ new high high เดิม237ใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่
ต่อไปก็เป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ ผ่าน172ก็เห็น190นะฮะ อันนี้เป็นหุ้นสำหรับคนลงทุนที่ก็ถือมานานนะครับ
เดี๋ยวนะ ถ้าคนลงทุนนะคะ BGH
ส่วนหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราดูนะครับตอนเนี้ยหุ้นรายตัวเนี่ยมันจะมีตัวก็เป็นตัวเล็กๆไปเลยนะฮะที่จะเล่นแล้วอย่าง iFEC อะไรพวกนี้นะครับที่มันจะเล่นมาแรง ECF อะไรพวกนี้นะครับส่วนเซ็ตที่มันขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันขึ้นมาจากเซ็ต50นะครับรอบนี้เซ็ต50อ่ะขึ้นดีกว่าเซ็ตนะฮะ เซ็ต50ทำ new high ไปแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับ
เท่าไหร่คะ
เซ็ต50ก็1,060นะฮะ high เดิมมัน
1,060
1,058นะฮะเซ็ต50หมายถึงว่าตัว Big Cap ต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวดันเซ็ตขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะพี่
ในท่าของเซ็ตท่านี้ก็คือพวกนี้ก็เปิด gap ขึ้นไปเลยนะฮะคือเปิดข้ามไปเลยพวกนี้เช้ามาก็เปิดบวกไป10จุดนะต้องทำท่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยนะฮะ ขึ้นไปก็หุ้นแต่ละตัวก็ไปตามเป้าของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.นะครับผ่าน330ก็ไป341นะฮะสผ.ผ่าน 158.5 นะครับก็จะไปพูดถึงว่าถ้าใครจะซื้อก็คือเป็นเบสเสี่ยงนะครับเพราะเรามองผ่านแล้วนะครับ ก็จะไป 164.5 นะครับหุ้นมีเป้าหมายทุกตัวนะครับ GC ก็จะไปได้77นะครับ ดูต่อปูนใหญ่นะครับก็504 504 534นะครับ BBL พูดไปแล้วนะครับ KBank นะครับ216 224นะครับ CB ผ่าน188ก็จะไป205นะครับคือหุ้นมันจะขึ้นไปนะเพราะนั้นเซ็ตมันเห็นอยู่แล้วนะครับให้ไว้
พี่จะเอาทั้งตลาดเลยอ่ะพี่
1,670 ก่อนนะฮะ
เอาทั้งตลาดเลยอ่ะพี่
คือหุ้นมันขึ้นรวมๆกันคุณม่อน
ค่ะค่ะพี่
แต่พอทะลุ 1,600 แล้วเนี่ย เดี๋ยวใครอยากให้หุ้นอะไรก็ให้มาแต่วันนี้เราต้องบอกนักลงทุนบอกว่าหุ้นมันกำลังจะขึ้นไม่ต้องไปกลัวอะไรไม่มีข่าวอะไรหรอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การที่หุ้นลงไปปิดเขาเรียกอะไรนะครับ ปิดแก็บเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะคือมันไม่ถึงว่าพอลงไปปิดแก็บก็คือว่าความกังวลทั้งหมดมันจบหมดแล้วไงเพราะจริงๆอ่ะเซ็ตกังวลอยู่ที่ผมเรียนมาตั้งนานแล้วว่า
อืม
ตรงเนี้ยนะฮะ1574เนี่ยลงไปปิดซะเถอะนะครับ แล้วก็ฝืนกันขึ้นมาวันนั้นเหลือแค่จุดเดียวก็ไม่ยอมปิดนะครับฝืนขึ้นมา1,600นะครับผมก็บอกว่า1,600เดี๋ยวมันจะลงไปครั้งถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันลงไปจริงไหมฮะมันก็ลงไปไงลงไปปิดจับถึงตรง1574นะครับ
จริง อืม
คือวิชาเทคนิคอ่ะ ถ้าใครเรียนเทคนิคมาแล้วแล้วใช้เทคนิคเป็นอ่ะมันมีวิชาเดียวมันอ่านได้แบบเดียวนะครับ
อืม
ก็คือว่าเซ็ตน่ะจะทะลุ1,600ไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไปอย่างเงี้ยพวกเนี้ยนะฮะ
เดี๋ยว
นะครับ
ไอตัวที่
ข่าวมาไงไม่รู้อ่ะนะฮะ
ค่ะ
พวกเนี้ยทะลุไปนะฮะ
พี่ CPN เมื่อเช้ามันทะลุแตะ58ไป 59
ก็ที่ผมบอกนะครับว่ามันผมให้115มันก็ประมาณ57 50นะครับ
จบแล้วนะ ขายเลยนะ
จริงๆหุ้นที่ split เนี่ยเราต้องขายก่อนเราดูมารี split แล้วเป็นไงฮะ
ก็ขึ้นอ่ะ
ขึ้นแล้วลงไหม
ไม่ลง
มารีนะ
มาลีพี่ไม่ลง
จะไม่ลงเหรอ
อืม
ก็ค่ายเดียวกันนะฮะ ไม่ลงอะไรม่อน75 split เสร็จแล้วตอนนี้เหลือ 59
<laughs> เอาจริงว้ายไม่ได้ดูมานานอ่ะไม่ได้ดูพี่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
โอ้ ดูกราฟหน่อยดิ
พอดีมันขึ้นช้าเนี่ย
ตอน split เนี่ยนะครับขึ้นไป 75
3G มัน effective อะไรก็ไม่รู้
มันขึ้นไป75จาก 150 มาแล้วมันเหลือ 59นะฮะ
อ๋อเหลือ 59 อ๋อตามเป้าแล้วขาย CPN แล้วพี่น้องใครได้อะขาย
กระเป้าแล้วก็ขายไป นะครับ ขายก็ซื้อ MDX
ขาย
ไป MDX ก็ขายอยากขาย 18.5 ก็ขายไปซื้อมาเมื่อเช้าใช่ไหม
ตัวไหนนะ
MDX ไงเมื่อเช้าซื้อมาเนี่ยตอนบ่ายยังซื้อ18แล้วขาย
อ๋อ
18.5 เดี๋ยวเขาก็ซื้อให้หมดนะฮะ
โอ้ไม่เอาหรอกเขาซื้อ
ใครใจเย็นถือคืองี้เขาเล่นรอบใหม่แล้ว
16
MDX ก็เข้ารอบใหม่แล้วคือในเทคนิคเนี่ยมันอ่านได้อย่างเดียวว่าเข้ารอบ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้เราว่าขึ้นถึงไหนนะฮะ
รอบไหนรอบใคร รอบใครพี่รอบใคร MDX รอบใคร
รอบของเขาเนี่ย
มันมีหลายคนนะเขาให้หลายรอบแล้ว
ไม่ใช่ฮะในเราพูดถึงทางเทคนิคคือใครยังไงก็แล้วแต่แต่เจ้าใหญ่อะนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะขึ้นใหญ่อีกรอบหนึ่งนะฮะไฮเดิมก็ทำไว้เท่าไหร่เนี่ยเขาจะไปเคลียร์แถวนั้นนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นตัวเดียวแล้วอมตะไม่ขึ้นใครไม่ขึ้นเลยแสดงว่าไม่เกี่ยวมันเป็นหุ้นเกี่ยวกับหุ้นของเขาตัวเดียวอะนะฮะ
อ๋อ โอ้ 24 พี่ ค่ะค่ะพี่ 24
ที่เกี่ยวกับเรื่องข้างในของเขาตัวเดียวไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ญี่ปุ่นเอาเงินมาแล้วไปทำนิคม
เอามาทำอะไรไม่รู้อะขอให้หุ้นที่เราถือมันขึ้นเราจบนะฮะ
<laughs> อ่าค่ะค่ะ
เราเอาตามนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ตอนนี้มันก็จะเฉลี่ยขึ้นก่อนนะฮะแต่พอขึ้นไปพันยืนขึ้นไป1,600เนี่ยอาจจะมีย่อทีหนึ่งนะครับแล้วพอยืนได้คราวเนี้ย
ค่ะพี่ เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมาทีละตัวละ
เดี๋ยวหุ้นก่อสร้างพี่เอามาก่อนเอามาก่อนก่อสร้างมีตัวไหนเข้าตากรรมการ
ใช่ ก่อสร้างเนี่ยถอยซื้อไป ตัวเข้ากรรมการที่สุดนะเท่าที่ดูนะ
ค่ะ ค่ะเทคนิค
ก็จะมีอีตันไทยตัวหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเราต้องพูดเรื่องจริงสิ
เชิญพี่พูดทุกวัน
อีตันไทยเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
ปีนี้นะครับถ้าเป็นไปตามเป้า
ค่ะ
ก็คือ backlog ก็จะเป็น400,000 ล้านนะครับ
ค่ะค่ะ
คือมากที่สุดท่านจะตั้งบริษัทมา
อ่า
แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องขึ้นหรอกเพราะ
อันนี้เข้าตาพี่ทุกวันอยู่แล้ว
ว่าอะไรทำไมขึ้นไม่ได้ทำไมอีตันไทยขึ้นไม่ได้ครับเพราะขึ้นไปติด
หาตัวอื่นมา
cap balance อีก
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก็จะเล่นพรุ่งนี้เย็นๆอะไรเงี้ย
ค่ะเอาตัวอื่นมาที่ไม่ค่อยเข้า
เป็นไปนะครับก็จะมีตัวหนึ่งก็เป็นยูนิคนะฮะ
รอบ เพราะอะไรคะพี่ยูนิค
ยูนิคก็จริงๆใน ในตัวของการทำโครงสร้างเชิงวิศวกรทั้งหมดนะไม่ว่าเป็นสะพานหรืองานอะไรยากๆเนี่ยงานของยูนิคเขาทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ อื
ใครได้ไปก็ต้องให้ยูนิค
ม เทคนิคมันเป็นยังไง
ทำสะพานแขวนทำอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ทำสะพานแขวนทำอะไรพวกเนี้ยคือยูนิคเนี่ยเขาเก่งเรื่องพวกนี้นะฮะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
เรื่องที่ใช้เทคโนโลยีพวกเนี้ย
ค่ะค่ะพี่
พวกนี้มันเป็นโน้ตฮาวของแต่ละบริษัทนะ
ค่ะค่ะ
สมมติว่าผมเป็นอีตันไทยแล้วผมไม่มีโน้ตฮาวอีตันไทยเขามีนะครับ
ค่ะ
เขาไม่อยากทำก็ให้ยูนิคไปทำ
แล้วยูนิคนี่เทคนิคพี่มองตอนนี้ณสดสดร้อนๆที่เกิดขึ้นที่พี่คุยกับม่อนเท่าไหร่คะยังไงคะ
ผมดูเฉพาะเทคนิคนะครับ
เห็นพี่บอกว่าสวยอะบอกมาเลย
ตอนนี้เขามาจากข้างล่างนะครับคือไม่หลุดแนวรับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตราบใดเขาต้องผ่าน9บาทไปก่อนนะฮะ
ผ่าน9 บาท
พอ 9บาทไปจะเป็น head and shoulder นะครับผมชัดๆนะครับว่าต้องผ่านก่อนนะครับรูปนี้ทำ
ผ่าน9 บาท
head and shoulder นะครับใครดูตามผมเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทำไหล่ขวาอยู่นะฮะ
Head and Shoulder ไหล่ขวา
ไหล่ขวาอยู่นะครับไหล่ขวาเนี่ยลงไปแถว8บาทก็ขึ้น2หลักนะฮะ
ค่ะ ขึ้นไปอีก2บาทจากราคา 8 บาท 70
2 หลัก2 หลัก 2 หลักประมาณ11บาท11บาท50 หมายถึงว่าในทางเมื่อไหร่บอกไม่ได้มันเป็นรอบใหญ่
เมื่อไหร่
แต่แนวโน้มเป็นแนวโน้มขึ้นปรับฐานเสร็จแล้ว ABC
<laughs> ถามแทนนักลงทุนนะอย่าโกรธเออ
นะครับแล้วถ้าผ่านไฮเดิมนะครับ
ค่ะ
ผ่านไฮเดิมที่9บาท30ก็น่าจะผ่าน 9 บาท30เมื่อไหร่ก็จะเห็นรอบใหญ่
9บาท 30ไฮเดิมนะ
รอบใหญ่เลยนะฮะขึ้นไปใหญ่เลยอ่ะ
นี่เทคนิคมันดีมากเลยเหรอพี่
มันปรับฐานเสร็จแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วมันเป็นตัวเดียวที่พอทำ ABC แล้วเนี่ยนะฮะถ้าเทียบในกลุ่มอสังหาเนี่ยมันขึ้นไปฉีกไป test high
อ๋อค่ะ
อสังหาตัวอื่นน่ะอย่างซิริเนี่ยยังไม่ทำเลย
อืม
ยังไม่เปลี่ยนเทรนด์ด้วยนะฮะ
อ๋อแต่อันนี้มันเปลี่ยนละ
ไอ้นี่มันเปลี่ยนเทรนด์มันไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์มันจะไป hit high แล้ว
โอ้โหเหรอ
แสดงว่ามันมีเรื่องพิเศษที่เกี่ยวกับอะไรได้อะไรเงี้ย
อุ้ย เคาะซื้อ 5,000หน่อยนะ
ใช่ใช่
มีคนเคาะอยู่นะที่ดิฉันพูดไม่ใช่ดิฉันนะ เคาะ 5,000 2,000 2,000
ไม่หุ้นเนี่ยเวลามันเทคนิคมันมาเนี่ยนะครับคุณม่อน
ค่ะ
อย่างแบงค์เทพเลยที่ผมอ่านเนี่ยนะ
ค่ะพี่
คือเทคนิคมันบอกครับว่ามันมีอะไรในพื้นฐานที่มันจะบอกมานะครับคราวนี้
ค่ะ
ผมก็ไม่ทราบว่าไปกลัวอะไรกันนะครับบางคนก็กลัวเรื่องการเมืองบางคนก็กลัวเขาปล่อยข่าวมาเรื่องปลดผู้ว่าเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กฎหมายมันปลดได้ที่ไหนเล่า
อ๋อค่ะ
ใครปลดนะฮะผมว่าใครจะปลดอ่ะเขาทุจริตคอร์รัปชันอะไรเลยเหรอ
อืมอืม อืมอืมอืม
ใครจะไปปลดล่ะคนที่จะปลดได้ก็คือคณะรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรี
ค่ะ
นะฮะ
พี่มายูนิคต่อยูนิคพี่ยูนิคต่อ
ไม่ได้หรอก ยูนิคก็ซื้อไง
ซื้อตรงนี้
ซื้อตรงนี้ก็เสี่ยงถ้าจะเอาไม่เสี่ยงก็คือตอนมันผ่าน high ไง
<laughs> ต้องรอมัน follow up แต่ถ้าซื้อตรงนี้เสี่ยง
ใช่ตอน follow แล้วค่อย follow ตรงนั้นมันเร็ว
สมมติถ้า พี่นิพนธ์
อันนี้ถ้าเราดูว่าถ้าเราเป็นคนเล่นเร็วอ่ะเรายังไม่ต้องซื้อตอนนี้หรอก
ค่ะค่ะ
นะครับเรารอซื้อพรุ่งนี้ก็ได้พอพรุ่งนี้มันผ่านเราเข้าเลย
อ๋อ สมมตินะพี่สมมติถ้ามันเอาราคา8บาท70เป็นตัววัดนะ
ครับ
แล้วถ้าถอยออกมาจุดต้องถอยมันของ8.70เนี่ยมันน่าจะถอยที่เท่าไหร่
อ๋อ820ฮะ
โอเคเผื่อใครที่ซัดมา
stop loss 815
stop loss 820นะคะ
815ปิดต่ำกว่า815 stop loss
8
หุ้นแบบนี้จะขึ้นมา stop loss ได้ไงเหมือนเขาบอกว่า AI อ่ะมันไม่ใช่หุ้นที่มีไว้ stop loss
ไม่เอา
ถูกไหม
<laughs>
AI รอบก่อนผมบอกว่าหุ้น AI ไม่ต้อง stop loss มันไม่มีการ stop loss แต่ตอนนี้มันเล่นไม่ได้หรอก
กัน
AI อ่ะเพราะว่ามันติดมันเข้าคุกใหม่แล้ว
ติดแคช เอาเงินไปวางก็เล่นได้
อะไรนะครับก็ได้ไงแต่ถามว่าคุณพร้อมไหม
เอาเงิน พร้อม
คุณพร้อมเหมือนอีตันไทยไหม
ไม่อีตันไม่เอา
ที่คุณสามารถที่จะสร้างรายที่จะเล่นหุ้นของคุณได้เป็นพันล้านในวันเดียวคุณทำได้ไหม
ค่ะ อีตันไทยมันย้าย
เอาเขาใหญ่ไงเขาใหญ่แล้วก็คุณซื้อมาจากต่างประเทศได้ไหม
รายย่อยสู้ไหวเหรอ
คุณมีไหม ใช่ไหม
ค่ะพี่
แคปคุณขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
คุณลงทุนไปซื้อจากเมืองนอกไหม
ค่ะ
ผมพูดตรงๆในตลาดหุ้นนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับว่าที่ผมบอกกันว่าไอ้ cash balance เนี่ยมันเป็นกติกา
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นเครื่องตัดสินนะครับ ว่าหุ้นใครดีไม่ดี
ค่ะ อ๋อกติกาเนาะ
นะครับมันเป็นกติกาซึ่งทุกคนต้องทำตาม
พอมันโดนก็ต้องโดนเนาะไม่ว่า
โดนก็โดนแต่ถ้าคนเขามีเขารอบก่อนที่ท่านไทยติด cash balance วิ่งไป 9บาท 90ทำไมขึ้นได้อ่ะ
ก็เหมือนเศรษฐี กับคนจนน่ะทำผิดก็ต้อง ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
พอหลุด cash balance ทำไมลงอ่ะ
อืม
คือมันไม่เกี่ยวหรอกนะฮะคือว่ากติกาทุกคนต้องทำตามนะครับ
ค่ะ
ก็ทำตามไปนะฮะส่วนหุ้นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนติดไว้นะครับ
ค่ะ
ผมให้ตัวหนึ่งคือ DTAC นะครับ
ค่ะพี่
เมื่อตอนกลางวันนะครับ
โอ้ไม่ได้เล็กเลยนั่นน่ะ
เขาบอกแล้วไงใหญ่มันจะมาก่อน เล็กก็รอทะลุ1,600ก่อน
อ๋อ
DTAC เนี่ยผ่าน119ไปเนี่ย มันก็เล่นพรุ่งนี้ขาย125ไม่เอาเหรอ
อ๋อเอามา
ก็เอาก็คอไป 100หุ้น 200 หุ้นทดสอบทฤษฎีทางเทคนิคใหม่
แหมตังแค่หลักแสนเองพี่เอ้ย เออ
มันจะได้จำ
ค่ะค่ะ
อ๋อมันวิ่งมันไป 125
เอาสัก 500หุ้นก็เอา ได้5 บาทเหรอ
คืออย่างนี้
อืม
ตัวเล็กเนี่ย สมมุติบอกคุณบอกว่า
ค่ะ
คุณชอบตัวเล็ก
ค่ะ
คุณชอบตัวไหนอะตัวเล็ก
ไม่บอกมันจะซิลลิ่งแล้ว
ถ้าคุณถูกตัวถ้าสมมติคุณชลบุรีคอนกรีตจะมีโอกาสมันมีโอกาสถูกไหมเทคนิคมันมีโอกาส
เอาใหม่อีกแล้วเอามา อ่ะเอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ถ้าพรุ่งนี้มันไปเนี่ยมันไป
มันไปแล้วนี่พี่มัน9
ชลบุรีคอนกรีตนะ
บาทแล้วนี่
ยางมันต้องเบรกก่อน
เบรกเท่าไหร่
มันต้องเบรก9 บาทแต่ถ้าเนี่ยมันท่าไปละ
เออแล้วซัดตอนนี้ได้ไหม
ผมกำลังพูดถึงวิชาเทคนิคนะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณชอบทิปโก้มันยังไม่ไปถูกคุณชอบ UV มันยังไม่ไป
พี่กลับมาก่อนพี่ตลาดจะปิดแล้วเอา CCP ให้จบก่อน
เอา CCP อีกเอา
<laughs> ก็พี่บอกให้ยืนเท่าไหร่มันไม่รู้ไง
ทางเทคนิควันนี้มันก็คือ
แล้วมันจะไปเท่าไหร่มันยืนให้ตอนนี้
ผมให้มันสั้นๆเลยนะสำหรับพวกม่อนเลยนะ
ไม่เอายาว
9บาท 95เนี่ยนะ
ยาวแบงก์กรุงเทพถือมาทั้งปีแล้ว
อะไรถือตั้งปี
ทั้งแบงก์กรุงเทพพี่อ่ะ
เอาสั้นๆนะ
อืม
คือสั้นๆจะสะดุดทีหนึ่งนะครับผมให้สั้นๆก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆเนี่ย ขึ้นมาแล้วจะไปสะดุดที่ประมาณ10บาท90ครั้งหนึ่ง
10 บาทนะไฮเดิมค่ะ
อาจจะสะดุด 10 บาท90
ไฮเดิม
10บาท 80เนี่ยสะดุด
10 บาท 80 ค่ะ
นะสะดุดนะ
มันอาจจะถอย
สะดุดแล้วต้องถอยอีกทีหนึ่งนะฮะถอยลงมาแถวๆ10บาทเลยเนี่ย
ค่ะ 10 บาท
เพื่อมาทำไหล่ขวานะฮะอันนี้เป็น head and shoulder เหมือนกัน
แล้วถ้าหากไปซื้อตอนบริเวณ9 บาท 45ล่ะ
ซื้อมา9บาท15ก็ถือไว้สิ
ถือไว้นะ
ถือไว้ให้แนวรับพอดีเลยแนวรับอยู่ที่9บาท20เมื่อเช้าลงไปแนวรับแล้วก็วิ่งกลับขึ้นมาเลย
อ๋อ อืม
โดยกฎนะครับพรุ่งนี้ต้องขึ้นต่อเลยนะฮะ
พรุ่งนี้โดยกฎ
พรุ่งนี้ต้องขึ้นแท่งยาวเลย
พรุ่งนี้จะ XD หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
พรุ่งนี้ให้ดีเหรอ
ไม่แน่ใจพี่
กระดูก XD ก็ทำเหมือนนี่นั่นแหละ Q House XD แล้วบวกไปเลย
อ๋อฮะ
จะได้ถูกประเพณีของการเล่นหุ้นที่เป็นปกติ
ของการลงทุน คนที่ถือผลมันก็จะต้องได้อะไรด้วย
ปันผลแล้วจะอะไรจะต้องมาได้ลงได้รูทไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ XD
เออมาทุบทุบ อืม
ไม่ได้ XR ไม่ได้รู้อะไรกัน เมืองไทยเล่นหุ้นผิดเยอะนะ
ค่ะค่ะ
คือเขาแจกปันผลให้ฟรีเพราะนั้นราคาไม่ต้องลงวันที่ XD อ่ะไม่รู้คิดอะไรกันตลกมากเลยมีประเทศเดียวในโลกนะ
เออ ค่ะ ค่ะ เออ เออ
XD แล้วหุ้นลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ประกาศให้ทั่วเลยนะครับว่าเจ้าทั้งหลายแหละ
อืม
XD ไม่ต้องลง
เออไม่ต้องเคาะเดี๋ยวของเสียของเสียหุ้นดีมีสกุล
XD แล้ว ฟิวเจอร์
ค่ะพี่
ทำ new high ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ซื้อถือไว้
ว้าว1,065
high 1,063ครับเมื่อเช้าที่บอกว่าไปลองแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแต่อย่าลองเยอะนะ
อย่าลองเยอะค่ะ
อย่าลองเยอะอาจจะลง
เป้าเท่าไหร่ต่อเนื่องต่อเนื่อง
เป้า1080นี่ฮะ
1080เท่าเดิมนะ
มันตั้งนานแล้วเป้า1080นี่มันมาตั้งนานแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ เออแต่มันก็ย่อไปย่อมา
ย่อไปย่อมาอย่างนี้แหละคือไม่ควรเล่นเยอะนะ
ค่ะ อืม
เคยเล่น10สัญญาก็เหลือ2สัญญาอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้าถือมาจากข้างล่าง10สัญญาก็ถือต่อไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
คือคนอึดถือมาแล้วจากจังหวัดที่ลองมาจาก983 990 1000เนี่ยนะครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถือต่อได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องสนใจเลยนะครับ
อืม
ถือไปยาวๆนะฮะส่วนทองคำระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะทองลงแล้วแหละ
ทองถ้าปิดต่ำกว่า1 155 1458นะครับ
1458ค่ะ
ตัวใครตัวมัน
เหรียญนะคะ
ใช่เหรียญ
เหรียญนะคะโอเค
1458เหรียญก็แล้วเงินบาทกำลังจะแข็งค่านะครับ
อืมอืม
ไปก่อนดีกว่าเงินบาทท่านี้เงินบาทจะแข็งค่าใหม่แล้วนะครับ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะบาทเท่าไหร่
เงินบาทเกิด
2966 2970
เงินบาทเป็นตั้งท้องแล้วฮะ
ค่ะ
เขาเรียกคนมีท้องเงินบาทนะฮะเป็นแท่งเขียวแล้วมีแท่งแดงประกบนะฮะแท่งนี้ก็จะแข็งค่าใหม่แล้วนะฮะ
อืม มีเท คนิคเนาะเงินญี่ปุ่นจะไหลเข้ามาป่ะนะ
เทคนิคบอกว่า คือคุณม่อนฮะมันอ่อนลงไปตรงนั้นเนี่ย
ว้าย 1,600 เลยเหรอ
มันแข็งลงไปตรงนั้นแล้วมันอ่อนลงมาขนาดเนี้ย
อืม
เวลาแค่7วันเลยนะครับ
ค่ะเอ๊ะพี่
ไม่มีใครไม่ take profit หรอก
ค่ะค่ะ
take ทุกคนนะฮะเพราะการเล่นเงินเนี่ย
เทค
forex เนี่ยมันกำไรเยอะมาก
ค่ะ ค่ะพี่เมื่อกี้เขี่ยไป1,600เลยนะตอนที่คุยกับพี่อะ
อ๋อเหลือไว้นิดนึงคืออย่างนี้ฮะคุณม่อน
เขี่ย ไปแล้ว พูดตามนิสัยพี่นิพนธ์
เหลือไว้ คือปิดแถวๆเนี้ย11597อะไรแถวๆเนี้ยได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
หรือ1596ก็ได้แต่พวกนี้พอเปิดมาบวก10จุดเลย เขาเรียก break away gap
อืม ค่ะ
เบรกไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ทำ break away gap ทำท่าจบไปเลย
อืม อืม
พอพูดเนี่ยต้องขึ้นไปครั้งแล้วลงครั้งหนึ่งนะครับแล้วทำ new high ครั้งหนึ่งแล้วถึงจะปรับฐานใหญ่นะฮะเพราะนั้นต้องขึ้นไปอ่ะ1670
ค่ะ
1650 17อะไรก็แล้วแต่แล้วลงครั้งหนึ่งอีกขาหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วขึ้นทำ new high อีกครั้งหนึ่งแล้วถึงจะลงจบที่ผมไปพูดที่งานม่อน
ค่ะ ค่ะ
ผมเขียนนี่เลเวสไม่ดูอ่ะมันเป็นไปตามที่ผมเขียนทั้งหมดนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถามว่าเท่าไหร่เนี่ยมันจะต้องบอกในวันที่มันถึงไปบอกวันที่เขียนเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ pattern ของมันที่เขาบอกว่า เหมือนเล่นไพ่อ่ะคุณม่อนขาต้องครบอ่ะ ขาไม่ครบเล่นไม่ได้พูดเหมือนกันขาไม่ครบหลอกคนไม่ได้นะฮะ
<laughs> เดี๋ยววันที่ 18พฤษภาขาครบเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้
ใช่ 18 พฤษภามันไม่ได้ประชาสัมพันธ์เลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเป็นขาให้พี่นิพนธ์ หาหุ้นไปเลยนะ
18 พฤษภานะ
ค่ะ
แถวนั้นน่าจะจบคืนนี้แล้ว
ทีมแฟนรายการ MFC จองไว้ที่ call center ได้เลยนะฮะเดี๋ยวไปเจอกัน
200นะฮะ 200 200ถ้าเกินบอกด้วยนะครับตอนนี้เราล็อกไว้ให้คุณ200นะ
โอ้ยตายแล้วเห็น
นะครับ ไม่ครบก็บอกด้วยนะครับ เพราะทางนี้จะล็อกที่ไว้พอดีนะฮะ
โอ้เหรอ
นะครับวันที่18ก็ใครยังมีที่อยู่นะครับ
18 ไปเฮฮากันเฮฮา
เฮฮามีคอนเสิร์ตด้วยไหม
มีเดี๋ยวเปิดคอนเสิร์ตให้
เอากีตาร์ไป
สเต็กอิตาเลียนมีหมดครบ
ตีไฟ
<laughs> การบินไทยรักเธอเท่าฟ้าไปเจอกัน
เออ
ครบวงครบ
ที่เขาก็ตั้งท่านะ
AV เชียร์ตั้งนานแล้ว
ไม่เขาตั้งท่าอยู่
ขายไปรอบหนึ่งตอน8 บาทแล้ว
ไปถึงรอบใหม่เขากำลังตั้งท่าอยู่
เนี่ยกำลังตั้งหลักกันที่7 บาทนี่แหละ
กำลังตั้งเขาเรียกตั้งลำอยู่
เขาขาย
นะครับกำลังจะ
ตอนนั้นอะ
take off จริงๆแล้ว
ที่ขาใหญ่เขาขายกันอะ
โอ้ยมันขายมันก็มีคนใหม่เข้ามาเสียบก็วนไปวนมา
เขาเสียบเองเขาเสียบเองซื้อคืน ฮะ
ถามอะไรอีกครับ ตกลงใครไม่ซื้อหุ้นซื้อให้เสร็จ ชอบตัวไหนซื้อเข้าไปนะครับตอนนี้ผมเน้นไปที่แบงก์ก่อนนะครับ
ก็ให้ไปหมด BBL ค่ะค่ะพี่
เรากำไรมันสัก 5% 3% มันดีกว่าเราไม่กำไรนะฮะ
ค่ะ
หลังจากหุ้นพวกนี้มันทำเซ็ตผ่าน 1,600 ไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เราค่อยมาคุยกันว่าตัวไหนตัวไหนที่เป็นตัวขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้ากองทุนเนี่ยไม่ยอมดึงเฉพาะหุ้นใหญ่ขึ้นไปอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ตัวเล็กเนี่ยไม่ว่าทิปก็หรืออะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีลู่วิ่ง
ค่ะ
มันก็ต้องรอไปรอไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
MDX ทำท่าวิ่งมาดีๆอาจ
อืมอืม
จะปอกก็ได้อาจจะไปเฉพาะเซ็ต
ค่ะค่ะ
พวกนี้อาจเซ็ตอาจจะบวก20จุดอีกก็ได้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เพราะนั้นคนเล่นฟิวเจอร์น่ะจะได้เยอะนะครับ
อืม
ใคร short มา stop loss ฮะ
stop loss short นะคะ
stop loss ตอนนี้เลยนะฮะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ